ขึ้นยางอีกแล้วครับพี่น้อง ไทยมาดระยองทวีสิน
วันอีก2 เส้น
วันนี้กี่เส้นพี่โต้ง
วันนี้จะไปประมาณสัก200 เส้น
200เลยเหรอครับโอ้
แม่สองเที่ยวแล้วนะวันนี้นะ
สองเที่ยวแล้วเหรอ ขายดีขนาด
ถ้าเพื่อนรับครับ
อันนี้มันรุ่นอะไรวะทำไมมันใหญ่บึกบึนแท้
โยโกโยโก
โยโกขนาด2 2 2 9 5โอ้ เอาเลยผมไม่เอาด้วยแล้ว บรรยากาศครับเศร้าๆโอ้ยใสๆเอาเตี้ยโชว์ดิ2 2 9 5มึงยกเลยคนเดียว โอ้ เห็นไหมตัวนิดเดียวยกได้295มึงจัดเลยจัดเลย เออ เนี่ย บรรยากาศขึ้นยางครับ
ยกแล้วกันเลยไม่ได้หรอก
โต้งยันว่าง
ยกยันโซ่
กี่เที่ยวแล้วนี่พี่โต้ง กี่เที่ยวแล้ว
สองเที่ยวแล้ว
สองเที่ยวโอ้200 เส้น จัดไปครับจัดไป อันเนี้ยนอนอยู่เนี่ยรอขึ้นรถทางนั้นเลย ไอหมาดระยองตลาดนพเก้าวัดนพเก้า จัดไปจัดไป เอาลูกพี่คือโมยกละบัดนี้
เดี๋ยวเขาจัดแจงก่อนใจเย็น
เอาแบ็คโชว์หน่อยเร็ว โอ้โห ยกกันอย่างเมามันเลยเนาะ บ่มีคำว่านักเลยเนาะ
เอานี่เหรอ
เอาเตี้ยยกโชว์แล้วเตี้ย เออโห
เอาวันนี้เลยไหม รถเราอยู่นั่นอยู่แล้ว จะได้เอาไปส่งให้จบๆไม่ต้องวิ่งไปแล้ว
ไปสมัยจงเจริญ
ไม่เกี่ยวกูเนี่ย
ไม่ให้กำลังใจเขา
บอกเนี้ยช่วยไลฟ์สดอยู่ อย่าไลฟ์สดอยู่
ว่าดังๆเนี่ย
วัน จนเฟซเขาบล็อกมันแล้ว
อะไร
ฮะ
เฮ้ยไหน
ไม่เห็นครับ
น้ำที่เดินช่วยทุกวันเลย